ฉันรู้ว่าฉันมันเป็นใคร ฉันรู้ว่าฉันมันคือใคร ไม่ได้หวังซะจนไกล ปวดท้องก็ทนไป ได้ใช้ชีวิตอันเป็นจริง เป็นแค่ผู้หญิงที่แสนธรรมดา ไม่หนีไปกว่าใคร ฉันรู้ว่าฉันมันเป็นใคร ฉันรู้ว่าฉันมันคือใคร อยู่อย่างนี้ก็สบายสุขทุกข์ไม่เป็นไร ได้พบความรักมันลวงๆก็แค่เก็บมันจับโยนไว้ใต้เตียงหลับตา เพื่อตื่นมา เริ่มต้นใหม่
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ความสุขมากๆนะเฟ้ยจะได้ผอมรักกันน้องนานๆด้วยจ้า
ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองนะคะผม
อ่า
สุขสันต์วันเกิดจ๋า
Happy birthday จ๋า Happy birthday ด้วย
Happy birthday จ๋าขอให้จ๋ามีความสุขมากๆนะ
Happy birthday นะจ๋า Birthday จ๋า
Happy birthday มีความสุขมากๆนะ
Birthday นะจ๋า Happy birthday อะไรที่ผิดพลั้งไปก็ขอโทษด้วยปีสุดท้ายแล้ว รักนะ ชุบชุบ
Happy birthday สุขสันต์วันเกิดนะ ขอให้มีความสุขมากๆนะ Happy birthday จ๋า ขอให้มีความสุขมากๆ Happy birthday จ๋า
Birthday to you เดนะจ๋า
สุขสันต์วันเกิดนะจ๋า
Happy birthday คนสวย
จ๋าวันนี้วันเกิดแกใช่ปะ เออ วันนี้ข้าไม่มีของขวัญอะไรจะให้นะ มีแต่ความเป็นมิตรภาพ ความเป็นมิตรภาพให้แก วันนี้ข้าร้องข้าไม่มีเสียงร้องเพลงให้แกไม่ได้ เอาไว้วันหลังเดี๋ยวข้าจะร้องเพลงแล้วส่งไปให้นะ ข้าไม่มีเสียง ข้าไม่ค่อยสบาย ขอให้แกมีความสุขมากๆเด้อคิดอะไรขอให้ได้สิ่งนั้นคำหาอะไร อะไรก็ให้ได้ แล้วขอให้รักกันโนตเป็นนานๆ